ประกันชีวิตนะคะทำแล้วใช้ไม่ได้เลยทันทีนะคะ ก็คือจะมีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง หรือเราเรียกว่าระยะเวลารอคอยนั่นเองนะคะทำไมประกันแต่ละประเภทถึงมีระยะเวลารอคอยไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นระยะเวลารอคอยของประกันสุขภาพนะคะ จะมีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครองขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคระยะเวลาฟักตัวหรือระยะเวลาในการแสดงของอาการนะคะ ซึ่งประกันสุขภาพทั่วไปก็จะมีระยะเวลารอคอยอยู่ที่ สามสิบ วันนะคะ ถ้าเจ็บป่วยในในระหว่าง สามสิบ วันนี้นะคะ บริษัทก็จะอาจจะปฏิเสธการเคลมของเราได้นะคะ หลังจาก สามสิบ วันไปแล้ว บริษัทก็ต้องให้ให้ความคุ้มครองนะคะ หากเป็นโรคเรื้อรังหรือว่าโรคที่ใช้เวลาในการรักษาและค่ารักษาสูง เช่น ประกันโรคร้ายแรงนะคะ ก็จะมีระยะเวลารอคอย เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับตั้งแต่วันที่กรมธรรม์มีผลบังคับ ส่วนรายละเอียดของโรคนั้น ว่ามีโรคอะไรบ้าง โรคนั้นมีระยะเวลารอคอยเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทประกันนั้นๆนะคะ ส่วนประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิต ก็จะได้รับความคุ้มครองทันทีหลังจากกรมธรรม์มีผลบังคับนะคะ ซึ่งความคุ้มครองชีวิตจากการเจ็บป่วยก็ต้องมาดูกันว่ามีการปกปิดแถลงเท็จหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะมีการเคลมนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ